รวมเลขเด็ด 10 สำนักงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆ มาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ทั้ง 10 แห่งมาณโอกาสนี้ อันดับ 10 เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง 3 8 5 7 เด่น 5 4 1 5 5 1 1 5 5 6 6 5 5 7 7 5 รอง 3 0 1 3 3 1 1 3 3 5 5 3 3 6 6 3 อันดับที่ 9 เลขเด็ดมหาทักษาประจำงวด 16 กุมภาพันธ์ 2566 2 9 0 5 6 3 7 อันดับที่ 8 เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน 8 7 3 2 เด่น 2 5 2 6 0 2 9 2 3 3 2 2 6 6 2 2 9 9 2 รอง 8 1 8 2 6 8 5 8 2 2 8 8 3 3 8 8 5 5 8 อันดับที่ 7 เลขเด็ดม้าสีหมอก วิ่งบน 5 5 8 0 5 3 5 0 8 3 8 วิ่งล่าง 2 2 3 2 4 2 0 3 4 3 0 อันดับที่ 6 เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ 5 2 7 0 1 5 อันดับที่ 5 เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดัง 16 กุมภาพันธ์ 2566 97 59 57 28 14 15 89 38 23 93 อันดับที่ 4 เลขเด็ดแม่จำเนียร 57 59 79 18 14 38 35 23 52 17 อันดับที่ 3 เลขเด็ดโอเคล็อตเตอรี่ 10 เลขฮิต 2 8 5 9 8 9 2 5 1 4 9 7 1 5 5 3 7 5 3 9 อันดับที่ 2 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 16 กุมภาพันธ์ 2566 7 3 5 1 2 และอันดับที่ 1 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์เดลินิว 5 9 6 6 2 3 7